มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุนะคะ เตือนฝนกระหน่ำ 34 จังหวัดค่ะ วันที่ 22 สิงหาคม 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก อันหนึ่งนะคะ พายุโซนร้อนโอไมบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนรุนแรง และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวสู่ทะเลจีนตะวันออก พายุนี้นะคะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขณะที่ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ แล้วก็นครราชสีมาค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วก็อุทัยธานีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ